มาเป็นยูทูบเบอร์กันเถอะค่ะ วึงศรีคอนเฟิร์ม ง่ายๆ เพียงแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็ทำได้ ค่ะ สวัสดีค่ะ วึงศรีในต่างแดนเด้อค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องการเฮ็ดยูทูบเบอร์เด้อค่ะ ไผอยากเฮ็ดยูทูบเบอร์นี่ง่ายค่ะ เฮ็ดด้วยมือถือเครื่องเดียวก็เฮ็ดได้ค่ะ วึงศรีก็เฮ็ดได้ ทุกคนก็ต้องเฮ็ดได้ค่ะ ค่ะ มาฟังกันค่ะ วิธีเฮ็ดยูทูบเบอร์แบบง่ายๆเลยค่ะ วึงศรีก็เพิ่งเริ่มเฮ็ดได้ประมาณ 2 เดือนนี่ค่ะ ก็รู้สึกว่าม่วนไปกับมันเด้ค่ะ ตอนแรกๆก็คิด คิดอย่างเดียว คิดก็มีแต่คิด แต่ว่าก็บ่ได้ลงมือทำ บาดนี้ วึงศรีก็มาอยู่ประเทศเยอรมนีเนาะ ก็เลยเห็นสิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆ มันตื่นเต้นไปกับสิ่งที่เห็นค่ะ เพราะว่าบ้านเมืองเฮาก็บ่เคยมีเนาะ
Come on.
คนละทวีป ทวีปยุโรปกับทวีปเอเชีย วึงศรีก็อยากโชว์ให้เพื่อนๆทางประเทศไทยได้เห็น บ่อยากเห็นผู้เดียวค่ะ วึงศรีก็เลยมีความคิด ก็เลยสมัครเฮ็ดยูทูบค่ะ พอเข้ามาเฮ็ดแล้วมันก็ง่ายๆเด้อค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดแค่ในมือถือค่ะ เราถ่ายวิดีโอ แล้วก็มาตัด ตัดต่อวิดีโอในมือถือค่ะ ทุกอย่างเฮ็ดในมือถือเบิดเลยค่ะ สะดวกสบาย เพราะว่าสมัยซุมื้อนี้มันเป็นโลกออนไลน์เนาะค่ะ เพราะว่าทุกคนก็มีมือถือค่ะ ผู้ใดก็มีมือถือทุกเพศทุกวัย เด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าก็เฮ็ดได้เด้อค่ะ บ่ได้ยากค่ะ บ่ต้องคิดมาก บ่ต้องกังวลละค่ะ เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคดิจิตอลค่ะ ยุคทุกคนต้องมีมือถือเล่นเฟซบุ๊ก เล่นไลน์ เล่นไอจี อินสตาแกรมนะคะ ทุกคนต้อง แบบว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่มันต้องเกี่ยวกับมือถือค่ะ ต้องหาข้อมูลในมือถือหรือว่าลงเฟซ ลงอินสตาแกรมค่ะ เพราะว่าวึงศรีคิดว่าเฮามาเป็นยูทูบเบอร์นี่ มันก็มีประโยชน์เด้ค่ะ เพราะว่าเฮาสร้างประโยชน์ให้เจ้าของ และก็ประโยชน์แก่คนอื่น ก็คือว่าประโยชน์แก่เจ้าของก็คือหยัง ก็คือว่า
Dude, crap!
เฮาก็ได้ความสุขในการแบ่งปันความรู้ที่เฮามีอยู่ หรือว่าสิ่งต่างๆที่เฮาเห็น เฮาก็แชร์ให้เพื่อนๆ ท่านผู้ชมได้เห็น คนที่เข้ามาชมเขาก็ต้องการความบันเทิง หรือว่าความรู้ค่ะ ผู้ใดมีความรู้อิหยังก็เฮ็ดไปเลยค่ะ บ่ต้องย้าน เพราะว่ามันใช้แค่มือถือเครื่องเดียวค่ะ
Come on.
เฮาถ่ายวิดีโอแล้ว เฮาก็มาตัดต่อ มันก็สิมีแอปตัดต่อก็ง่ายค่ะ ก็ใส่เสียงเพลง เสียงพากย์ เสียงดนตรี เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็อยู่ในมือถือค่ะ แอปที่ตัดต่อก็ใช้แอป KineMaster เลยค่ะ KineMaster ครบเซตในหนึ่งเดียวค่ะ สะดวกสบายค่ะ สมัยซุมื้อนี้ ใครๆก็ทำได้ค่ะ วึ่งศรีเฮ็ดได้ ทุกคนก็เฮ็ดได้ค่ะ บ่ต้องกังวลค่ะ ปกติแล้ววึ่งศรีก็บ่เป็นคนกล้าแสดงออกเด้อค่ะ เป็นคนขี้อาย ตอนแรกๆก็ย้าน อยากอาย บ่กล้าออกมาเว้า บ่กล้าออกมานั่งเว้าจั่งซี้เด้อค่ะ บ่จักสิเว้าอิหยังอิหยังซี้นะค่ะ บ่มั่นใจ ตอนแรกเฮ็ดแรกๆก็บ่ได้เอาหน้าเจ้าของออกมาเด้อค่ะ ก็ถ่ายเล่นๆกับหมากับแมวไป ก็ลงไป ลองผิดลองถูกไปค่ะ บัดทีนี้เฮาเฮ็ดไปเฮ็ดมา เฮาก็ม่วน เฮาก็ศึกษาไปค่ะ เพราะว่าเฮาคิดแล้วก็เฮาลงมือทำ แล้วก็เฮาเจอปัญหาอิหยัง เฮาก็ไปเสิร์ชหาความรู้ในยูทูปหรือว่าในกูเกิลค่ะ เพราะว่าในสมัยซุมื้อนี้ ความรู้มีในกูเกิลแล้วก็ยูทูปเด้อค่ะ บ่ต้องเสียเงินค่ะ ฟรีค่ะ สมัยซุมื้อนี้มันเป็นยุคมือถือ ยุค www.com เนาะค่ะ สะดวกสบายไปเบิด เพราะว่าคนเฮาก็มีความอยากรู้อยากเห็นค่ะ อยากรู้เรื่องอิหยังเฮาก็ไปเสิร์ชหาในยูทูปค่ะ เพราะว่ายูทูปมัน เฮาสามารถกดข้ามโฆษณาได้ค่ะ มันบ่คือโทรทัศน์ค่ะ คนก็เลยนิยมเบิ่งยูทูปมากกว่าค่ะ วึ่งศรีคิดว่า เป็นข้อดีของยูทูบเบอร์เด้อค่ะ เป็นยูทูบเบอร์นี่ก็ เฮาก็มีอีเมลนะคะ ก็ไปสมัครในแอป YouTube youtube.com ค่ะ ก็สะดวกสบายค่ะ เฮาก็ใส่ข้อมูลเข้าไป คล้ายๆเฮาสมัครเฟซ สมัครไลน์เนี่ยค่ะ บาดเฮาก็
Dude, crap!
ถ้าเฮามีความรู้ แต่ว่าทุกคนเกิดมาก็ต้องมีของดีในตัวอยู่แล้วค่ะ ของดีก็คือว่าความรู้ค่ะ ประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ที่เฮามี บ่ว่าที่จะอาชีพใดก็ตามค่ะ หรือว่าบ่มีอาชีพ เฮาก็มีความรู้อยู่แล้วค่ะ
Dude, crap!
สมมุติว่าเฮามีอาชีพทำนา เฮาก็เฮ็ดเกี่ยวกับการทำนาค่ะ หรือว่าเฮาเป็นช่าง ช่างตัดผม ช่างเสริมสวย เฮาก็เฮ็ดยูทูปเกี่ยวกับเรื่องตัดผม เรื่องเสริมสวยนี่ค่ะ หรือว่าเป็นช่างซ่อมรถ เฮาก็เฮ็ดเกี่ยวกับการซ่อมรถ ซ่อมเฮือนหยังซี้ค่ะ เป็นความรู้ที่ทุกคนสามารถ
Oh, come on.
เวลาสงสัย มีอันอยากรู้อยากเห็นอยากเฮ็ดอิหยังซี้ เขาเจ้าก็มีแต่เสิร์ชในยูทูปเด้อค่ะ ซุมื้อนี้ ยูทูบเบอร์เนาะ แต่ว่าเฮ็ดยูทูปนี่มันก็มีกฎของมันค่ะ ภายใน 1 ปีนี่เฮาต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนค่ะ แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงในการรับชมค่ะ ภายใน 1 ปีเด้อค่ะ เฮาก็ต้องทำคลิปให้น่าสนใจ แล้วก็ลงคลิปไปหลายๆค่ะ คลิปที่เฮาเฮ็ดก็ต้องมีประโยชน์เด้อค่ะ แล้วก็มีความรู้ แล้วก็มีความม่วน บ่เครียดบ่หยังค่ะ ให้คนสนใจ เป็นเรื่องที่คนเข้ามาชมแล้วเขาได้ความรู้ แล้วก็มีประโยชน์ แล้วก็ ตลกโปกฮา เว้าม่วนหัวม่วนไปค่ะ บ่ต้องซีเรียส คนก็สิติดตาม ค่อยๆติดตามไปเองค่ะ บึงศรีก็เพิ่งเฮ็ดได้ 2 เดือนนี่ก็มีคนติดตามบ่หลายค่ะ แต่ว่าคนเข้ามาเบิ่งนี่ก็เป็นพัน พันกว่าวิวค่ะ ก็บึงศรีก็ดีใจหลายอยู่ แต่ละวิวที่เข้ามานี่ บึงศรีก็มีความภาคภูมิใจค่ะ ที่เฮาเฮ็ดให้คนมีความสุขที่เข้ามาเบิ่งคลิปเฮาค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์
Come on.
ให้เขาเจ้า
Dude, crap!
ได้สาระนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มีความสุขในการชมคลิปเฮาค่ะ เพราะว่าเฮาก็โชว์ในสิ่งที่
Oh no!
แปลกๆ บ้านเฮาบ่มีจั่งซี้ค่ะ อยู่เยอรมันเขาใช้ชีวิตจั่งใด สภาพอากาศอิหยังจั่งซี้ค่ะ อาหารการกินเฮาก็โชว์ไป คนที่เขามาชมเฮาก็ได้รับประโยชน์แล้วก็ความสุขเด้ค่ะ ยูทูบเบอร์ก็ต้องมีความจริงใจเด้ค่ะ ความจริงใจที่จะเฮ็ด ที่จะคิดคอนเทนต์ คิดเรื่องราวออกมาค่ะ เป็นประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาชมค่ะ แล้วก็ประโยชน์ต่อเจ้าของก็คือแบบเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็มีความสุข เฮาก็มีความภูมิใจค่ะ ที่ได้เสนอสิ่งที่มีประโยชน์ สิ่งที่คนเข้ามาชมแล้วมีความสุข แล้วก็ผ่อนคลายจั่งซี้ค่ะ เฮาก็ได้บุญนำ เฮาก็เป็นผู้ให้ ผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้เด้ค่ะ ศาสนาพุทธเฮาเนาะค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้ เป็นผู้ให้สุขใจกว่าเป็นผู้รับเด้ค่ะ เฮาก็ให้ความสุข ให้ความบันเทิง ให้สาระแก่คนที่เข้ามาชมในช่องของเฮาเด้อค่ะ เฮาก็บ่ต้องไปคิดถึงเรื่องยอดวิว ยอดซับสไครบ์อิหยังเด้อค่ะ แรกๆ เฮาก็เฮ็ดไปด้วยความสนุกสนาน ตื่นเต้นไปกับมันค่ะ เฮาเฮ็ดวิดีโอมาแล้ว เฮาก็มาตัดต่อในโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์ก็ใช้แอป เฮาก็โหลดแอป KineMaster มาตัดต่อเอง แล้วก็ใส่เสียงพากย์ลงไป หรือว่าสิ
Dude, crap!
ใส่เสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์อิหยัง เฮาสามารถเฮ็ดได้เองเลยค่ะ
Come on.
เป็นสิ่งที่บึงศรีเฮ็ดแล้วแบบมีความสุขไปกับมันค่ะ ม่วนไปกับมัน บาดนี้ก็เห็นเฮาในโทรทัศน์หรือว่าในจอคอมค่ะ เวลาเฮาไปเบิ่งในคอมจั่งซี้ก็เห็นเจ้าของเว้า เห็นหน้าเห็นตาเจ้าของว่า โอ้ เฮาก็มีความสามารถ แต่เฮาก็เก่ง ก็ภูมิใจในเจ้าของค่ะ ก็ม่วนไปเด้อค่ะ เฮ็ดแต่ละคลิปเนี่ยมันก็คิดมาได้เองค่ะ บ่ต้องห่วงว่าสิคิดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าคนที่ลงมือทำนี่จะฮู้ว่าเฮามีปัญหาอิหยัง เฮาเฮ็ดบ่ได้ตรงใด เฮาก็พยายามหาความรู้ ความรู้ก็อยู่ในยูทูบค่ะ ยูทูบก็ส่ำว่าเป็นมหาลัยชีวิตนะคะ เป็นคลังความรู้ของเฮา บึงศรีก็ขอขอบคุณบริษัทยูทูบนะคะ ที่ เป็นคลังความรู้ของทุกคน มีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยค่ะ ยูทูบกับ google.com นี่ค่ะ สามารถเฮ็ดให้คนที่บ่มีความรู้ สามารถเฮ็ดให้คนโง่กลายเป็นคนฉลาดได้ค่ะ คนไม่รู้ก็ย่อมหาความรู้และก็อยากรู้ก็ไม่ผิดค่ะ เนี่ยค่ะ เฮาก็ไปเสิร์ชหาในยูทูบค่ะ ส่วนมากทุกคนก็ต้องเบิ่งยูทูบซุมื้ออยู่แล้วแม่นบ่คะ บ่ว่าเรื่องความรู้เรื่องจัดบ้าน ทำสวน เลี้ยงหมา เลี้ยงแมวจั่งซี้ เฮาก็เสิร์ชเบิ่งในยูทูบค่ะ เพราะว่ายูทูบมันสามารถข้ามรายการได้แม่นบ่คะ บ่คือโทรทัศน์เนาะ เบิ่งโทรทัศน์แล้วมันคั่นรายการเฮาก็เสียอารมณ์แม่นบ่คะ เบิ่งในยูทูบมันจะสามารถกดข้ามโฆษณาไปได้ค่ะ เฮาก็ เนี่ยค่ะ คนก็เข้ามาเบิ่งยูทูบเฮา เฮาเป็นยูทูบเบอร์ เฮาก็สรรหาเฮ็ด มีหน้าที่เฮ็ด เฮามีหน้าที่เฮ็ดวิดีโอ แล้วก็ตัดต่อ แล้วก็ลงค่ะ บ่ต้องสนใจว่าสิมีคนมาเบิ่ง มากดซับสไครบ์ เฮาบ่ต้องไปกังวลตรงนั้นค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดเรื่องดีๆ มีประโยชน์ มีสาระ เฮาคิดแล้ว เฮาคิดแล้ว เฮาทำ แล้วก็เฮาลงมือทำ ลงมือเฮ็ดแล้ว เฮาก็ถือว่าเฮาประสบความสำเร็จค่ะ
Oh no!
ส่วนคนสิเข้ามาเบิ่งหรือ
<laughs>
กดไลค์ กดแชร์ หรือกดซับสไครบ์ มันก็เป็นหน้าที่ของคนเบิ่งค่ะ มันบ่เกี่ยวกับเฮา เฮามีหน้าที่สร้างเรื่องราวดีๆ ค่ะ คอนเทนต์ดีๆ ขึ้นมาค่ะ เฮาต้องเฮ็ดหลายๆ ค่ะ เฮ็ดหลายๆ วิดีโอ แล้วก็ลงไปหลายๆ วิดีโอ เพราะว่าเรื่องราวดีๆ จั่งใดจั่งใดคนก็ต้องสนใจค่ะ เพราะว่าเขาก็เล่นโทรศัพท์ซุมื้อเนาะ ซุมื้อนี้บ่ว่าเด็กน้อย ผู้ใหญ่รุ่นใด ผู้เฒ่า รุ่นสาวรุ่นใดก็ต้องมีโทรศัพท์มือถือกันทุกคนค่ะ สามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้ทุกคนเด้อค่ะ
Duh.
เนี่ยค่ะ เวิ้งศรีก็อยากให้ทุกคนมาเป็นยูทูบเบอร์เด้อค่ะ มาเฮ็ดยูทูบ มาม่วนไปนำกันค่ะ เพราะว่าเวิ้งศรีเฮ็ดแล้ว เวิ้งศรีฮู้ว่ามันง่ายนิดเดียวค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ เพราะว่าเฮามีโทรศัพท์ มีอุปกรณ์ในมือเฮาแล้ว เป็นหยังเฮาคือบ่เฮ็ด เป็นหยังเฮาคือต้องปล่อยให้โอกาสลอยนวลไปค่ะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องมีของ มีของในตัวเอง หมายถึงว่ามีความรู้ในตัวเองอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าแต่ละคลิปนี่ ยูทูบเขาก็สแกนว่าเป็นแต่ละไลฟ์สไตล์ของคนอยู่แล้วค่ะ เขาบ่ให้ก๊อปกันค่ะ เขาก็สแกนอยู่แล้วว่าบ่ให้ลอกเลียนแบบกันค่ะ มันเป็นลิขสิทธิ์ของเฮา มันเป็นหนึ่งเดียวในโลกเด้อค่ะ มีคลิปหนึ่งเดียวในโลก แล้วก็ถึงจะเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ว่าเว้าคนละอย่าง เว้าคนละสไตล์ เว้าคนละแนว เพราะว่าเฮาก็คือเฮาค่ะ หนึ่งเดียวในโลกนี่ภูมิใจแท้ๆ เด้อค่ะ เป็นหนึ่งเดียวในโลก วู้ เฮาสามารถเฮ็ดได้ เฮาก็มีความภูมิใจแล้วก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นนะคะ มันเป็นงานอดิเรกค่ะ แค่งานอดิเรกของเฮา ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ค่ะ ดีกว่าเฮาสิเล่นเฟซ เล่นไลน์ เล่น
Dude, crap!
อินสตาแกรมซื่อๆ ค่ะ เฮาก็มาเป็นยูทูบเบอร์ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ให้ความรู้กับท่านผู้ชม ความรู้ที่มีในตัวเฮาค่ะ ถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็คนอื่นเขาก็เบิ่งแล้วเขาอาจจะมีความสุข แล้วก็มัก แล้วก็ติดตามเฮาเด้อค่ะ เอาละค่ะ มื้อนี้
Yeah.
วึ่งศรีก็หวังว่าทุกคนสิหันมาเป็นยูทูบเบอร์เด้อค่ะ เพราะว่ามันเฮ็ดง่ายนิดเดียวค่ะ บ่ต้องไปกังวลเลยค่ะ วึ่งศรีคอนเฟิร์มค่ะ ง่ายนิดเดียว ถ้ามีปัญหาอิหยัง ถ้าสนใจเรื่องหยัง คอมเมนต์มาถามวึ่งศรีได้เลยค่ะ วึ่งศรีก็เพิ่งเริ่มเฮ็ดเด้อค่ะ ได้ 2 เดือนค่ะ เฮามาหัดเป็นยูทูบเบอร์ไปนำกันเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ วึ่งศรีก็หวังว่าทุกคนสิได้ประโยชน์และความรู้ และก็เล็กๆน้อยๆนะคะ วึ่งศรีก็อยากให้มาเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ เพราะว่ามันง่ายอีหลีค่ะ แล้วก็มันมีประโยชน์ค่ะ มีประโยชน์ต่อเฮา แล้วก็ประโยชน์ต่อคนอื่นค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้เด้อค่ะ
Oh, come on.
เป็นผู้ให้สุขใจกว่าเป็นผู้รับค่ะ คิดแล้วก็ทำ ทำในสิ่งที่คิด และก็จะได้ในสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ ฝากกดซับสไครบ์ให้วึ่งศรีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้วึ่งศรีแหน่เด้อค่ะ เฮามาเป็นยูทูบเบอร์พร้อมๆกันค่ะ ไปพร้อมๆกัน เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ชีวิตคือการเรียนรู้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.